มีเสียงแล้ว
เออมีเสียงแล้ว
Happy birthday
Happy birthday to เกิดใครอ่ะ
วันเกิดใครครับ
วันเกิด
รู้ได้ยังไงอะคะ
วัน
วันเกิดพี่ออฟ วันเกิดลุงออฟ อวยพรหน่อย อวยพรลุงออฟหน่อย
ไม่รอ
น้องเอาเพลงเอาเพลง
เริ่มเลยค่ะ
บอกแล้ว
แม่ชมพู่
วันเกิด
วันนี้
เปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่แล้ว
ใช่ค่ะเถ้าแก่เกลค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
ก็จริงๆก็ที่บ้านก็ทานกันอยู่แล้วค่ะก็ทั้งสามพี่น้องก็ทานกันอยู่แล้วค่ะก็ เข้าร้านสะดวกซื้อก็ นั่นแหละค่ะหยิบตลอดค่ะแล้วก็คิดว่าทางคุณต๊อบทางเถ้าแก่น้อยก็คงจะแอบเห็นแหละว่าทานประจำค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะแม่กับน้อง
ไม่ได้นานเลยค่ะ
To you
To you ค่ะ สาบานได้เลยอะไร
ไม่สวิต
สาบาน
ได้เลยแล้วค่อยเจ้าเธอ
มาก่อนโอเค
อย่างเมื่อกี้ชมอย่างเมื่อกี้บนเวทีมีการสาธิตวิธีการทำเมนูจากสาหร่ายด้วยเป็นยังไงบ้างครับทำเมนูอะไรบ้างลูก
ทำข้าวปั้นใช่ไหมคะน้องทำข้าวปั้นช่วยคุณแม่ทำข้าวปั้น
อ่า
โรยเกลือไหมคะเกลโรยเกลือไหมคะ
จริงๆนอกจากมีโลแล้วก็มีแบบว่าเป็น
มีผงโรยข้าวใช่ก็เป็น product ใหม่ล่าสุดค่ะ
นี่นะ
จริงๆทำได้หลายเมนูไหมครับผม
ทำได้หลายเมนูค่ะก็จริงๆก็ไม่ใช่แค่ว่าเด็กนะแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ทานได้อย่างเมื่อกี้ที่คุณแม่พูดที่บนเวทีก็คือว่าเวลาทานเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบสไตล์เกาหลีใช่ไหมมีข้าวมีเนื้อย่างมีกิมจิแล้วก็แบบว่า เอาสาหร่ายแนมนิดนึงอร่อยดีค่ะ
อย่างข้าวปั้นนี่จะได้เห็นในเมนูแบบครัวเยนหนิงบ้างไหมคะจะมีแบบไปแบบอะไรกันบ้างไหม
เออ
เมนูสาหร่าย
ไม่รู้ว่าจะมี collab หรือเปล่า อันนี้ต้องติดต่อไปทางบริษัทยาย KOL ติดต่อโฆษณา
ข้าวปั้นนี่ก็เป็นเมนูที่เกลชอบ
ใช่ก็เอาไปโรงเรียนด้วยค่ะก็บางทีก็จะเป็น ข้าวคลุกปลาทูแล้วก็ปั้นปั้นหยำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสาหร่ายค่ะก็เขาก็พกไปโรงเรียนทานเล่นที่โรงเรียน
เถ้าแก่มีอะไรจะพูดไหมคะเถ้าแก่
แก่ดีใจไหมเถ้าแก่เกลว่า
อร่อยไหมเถ้าแก่เถ้าแก่แจกสาหร่ายหน่อยค่ะเถ้าแก่
คืออะไรอ่ะ
บิ๊กโล
แป๊บนึงครับเถ้าแก่พักจิบน้ำก่อนพูดเยอะ
เถ้าแก่ตกหลุมอากาศไปแล้ว
อ่ะอยากให้พี่ชมฝากผลิตภัณฑ์ว่าซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ก็โอ้ซื้อง่ายมากเลยค่ะ ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ เชื่อว่า มีแทบจะทุกที่นะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายแบบแผ่นนะ
มีอะไรมาให้
คะ สาหร่ายอบนะ มีทั้งรส original นะคะรส เกลือฮิมาลายันสีชมพู แล้วก็มีหลากหลายรสชาติเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ถืออยู่นี้ก็จะเป็นตัว big roll ค่ะ เขาก็จะแบบว่าม้วนๆมาเป็นแท่งๆแบบนี้ เด็กเขาก็จะทานงับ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 แบบนี้ อันนี้ก็จะแบบกรอบๆนะคะอ๋อแล้วก็ที่ต้องฝากเลยตอนนี้ก็คือว่าที่แพ็คอ่ะ
หน้าซองอ่ะ เถ้าแก่หน้าซองเหมือนเราไหม
เถ้าแก่อยู่มีรูปเถ้าแก่อยู่ที่แพ็คด้วย
อันนี้
แล้วก็มีบางเวอร์ชั่นก็จะมีคุณแม่ด้วยนะคะนี่
ซึ่งหาซื้อได้ตามเซเว่น
หาซื้อได้ตามเซเว่นตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ